I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
มาชมครับเลื่อยเล็กๆแต่ทรงพลังพี่น้องโอ้ย ยี่ห้อนี้ใช้ดีช่างดนบอกอันนี้ก็เป็นช่างเลย นี่ครับ ทรงพลังใช้ดีครับรุ่นนี้ ตัดต้นมะขามต้นสบายๆอะไรใหญ่ๆเนี่ย ใช้มานานแล้วช่างดนยี่ห้ออะไรนะ
ไอ Hashitech
กี่บาทนะ
2,000 กว่าบาท
นี่ ยี่ห้อนี้ช่างดนบอกว่าใช้ดีฮะ
ดีแล้วเนาะ
ใช้ดีนะซื้อใช้นะพี่น้องเนาะยี่ห้อนี้ช่างซื้อใช้เองครับพี่น้อง ช่างดน ใช้นานแล้วไหม
ฮะ
ใช้ดีใช่ไหมเนี่ย
ดีอยู่
ดีอยู่ใช่ไหมโอ้โห ไม่มีปัญหาครับช่างบอก เอาแล้วทำเสียงแล้วพี่น้อง โอ้ ผ่านเอาอะไรบาทในรอบนี้ไอ้เขียงกันนั้นไม่เอานะ ไอ้เขียงไอ้กระถินไม่เอาแล้วเนี่ยมะขามเนี่ยผ่านแล้วเนี่ย
เอาแล้วก็ วางเงยอยู่ ไอ้พี่หมูนั้น
โอ้ แต่แค่ขับมันเนาะ นี่ครับ hashitech โอ้2,000 คุ้มครับพี่น้องน่าชื่อใช้
ใจนะ
hashitech hashitech พี่น้อง ใช้ดีจริงเนาะ นี่ครับช่างบอกใช้ดีครับอันนี้ก็เป็นช่างด้วยครับนี่ เลื่อยทำเขียงครับพี่น้อง ดูความแรงของเขา นี่ครับแรงครับแรงแรงพี่น้อง แรงใช้ดีด้วย
อย่าต้องไม่สวยนะเนาะ
นี่ แรงใช้ดี นะครับยี่ห้อนี้นะครับ
ไม่สวยว่ะ
2,000จาก Lazada เนาะ ซื้อผ่าน Lazada ใช่ไหม
ฮะ
Lazada บ่แล้ว Shopee
ไอ้
ซื้อผ่าน Lazada Shopee นะ
อะไร
Lazada ใช่ไหม โอ้ใช้ดีจริงเนาะ ซื้อนานแล้วเนาะ ถึงปียังช่างด่วน ยังไม่ถึงทีแต่ว่าใช้ดีอะ
ไปได้แล้วต่อ เอาเดียวจ้ะ ฮะ
โอ้แกขับเร็วขับมันเนาะ
เดี๋ยวกลับเร็วกว่านี้
เออแกไม่ขับช้าไม่ดึงไม่อะไรเลยหรอก โอ้ เอาพอแล้ว โอ้ยเอาช่างด่วนเอาอะไรอีกไหม ผมด้วยนะ
เอากันนะ
เอาเลยผมบอกว่าเขียงขามเลย ไอ้เขียงกันนะผมไม่เอาเขียงกันนะนี่ของดีเลย ไอ้จะโดนตัดเขียงให้ก่อนครับพี่น้องโอ้ย
เอานี้ดีกว่ามั้ง
ฮะ
อันนี้สวยนะ
ตัวไหนเออ
แต่ว่าผมได้มา สั้นเกิน
เอาตัวนี้ก็ได้จังโดน อันนี้ก็ได้ครับเอาง่ายๆเติ้ลเนี่ย มาดูความแรงของ Hashitech อ่านยากเลย เอา ดูครับ ใช้ดีครับใช้ดีช่างบอก ดูนี่ดูนี่ ดู น่าซื้อใช้พี่น้อง เอาละครับโอ้ย โอ้ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ขับเร็วเนาะ เอ้ยขับเร็วอะ ไม่ดึงไม่อะไรขับแบบมันเนี่ย เอ้ยได้เขียงแล้ว แสดงว่ามีผมคนเดียวที่ไม่รู้ไมโครว่าเมื่อคืนเนี่ยว่าเนี่ย ผมเห็นจอดกับมอดเนี่ยผมนั่งอยู่ในบอนี่ ว่าเนี่ยอยู่ในบอเวียนบอไปเวียนมา โอ้ อ๋อแก
หยุดพอดีอย่างเมื่อวาน กี่ท่อน ฮะได้แกแล้วนะ พอแล้วเหรอ
อ๋อแล้ว
ฮะ ของพี่หมูงานลงมา และก็ ฮะ ตัดตังไว้เลยคนงานเอาเยอะแน่นอน แล้วตัดเอ้ยมันยังมีเลย เล็กๆคนงานก็เอานะ
ใช้ไม่ได้แล้วนะ
แต่ต้องเอามาล้างให้ดิ
โอ้แรงได้ใจดีเครื่องนี้2,000คุ้มเลยเนี่ย
เรื่องดีอยู่
แรงดี
อันที่มีเที่ยวข้างในไม่สวย
ช่างดน ถามหน่อยครับเอ้แล้วใส่น้ำมันเครื่องใส่ยังไงวะเวลาเติมเวลารักษาเนี่ย เวลาใส่
น้ำมันเครื่องไม่มีมีแต่ไอ้นี่
ฮะ
ไอ้นี่น้ำมันเบนซิน
ใส่น้ำมันเบนซิน
เลี้ยงโซ่
เลี้ยงโซ่สองทีไม่ได้ใส่
สองที่ใส่ในนี้เลย
ใส่กี่ฝา
ไอ้ผมใส่3 ฝา
3 ฝาต่อเต็มถัง
ต่อลิตร
ต่อลิตรอ๋อ นี่ช่างชายครับ นี่น้ำมันลิตรหนึ่งเบนซิน ต่อน้ำมัน2 ที3 ฝา นี่ใช้ดีครับยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรนะรุ่นอะไร Hashitech รุ่น HT 8052 ไปสั่งซื้อออเดอร์ใน Lazada บอกไว้ก่อนใช้ดีครับใช้ดี โอเคได้เขียงมาแล้ว นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันนะครับไปอาบน้ำอาบท่าก่อนสวัสดีครับ